สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะครับหมอลำใจเกินร้อยเอ็กโตเกียวมิวสิกสำหรับผู้จัดนะครับ <laughs> รอบนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับคูณสองสำหรับวงการหมอลำนะครับสร้างความสนุกสร้างความสุขให้กับแฟนคลับนะครับทั้งสองฝั่งทั้งหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็โตเกียวมิวสิกบอกเลยว่าคุ้มค่ากันสุดๆนะครับไปแสดงที่ไหนนะครับบอกเลยว่าล้นเต็มสนามก็ยินดีนะครับกับ ผู้จัดแล้วก็ยินดีกับการต้อนรับนะครับสำหรับงานโชว์งานแสดงของทั้งสองวงนะครับที่ on tour รอบนี้ไปด้วยกัน นะครับสำหรับหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็โตเกียวมิวสิกเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศนะครับแน่นๆความสนุกนะครับคนเยอะจริงๆสำหรับหน้าเวทีหมอลำใจเกินร้อยกับบอยศิริชัย
ละก็ อย่ามัวรอให้เนิ่นนาน รีบมารักษา ผมรอเยียวยาทุกทาง เดี๋ยวจะสายเกินการเชิญแวะมาบาน พัก ใจ แวะมาที่นี่ได้นะครับ บอยสิริชัยสิดามใจให้เด้อ โอ้ย มาขุดน้ำคนโสดย่ำหนาวเทนอนอ มาเป็นตะลือโตนแท้ ใครปรบมือขอให้รวยครับ ร่ำรวยสวยงามสุขภาพแข็งแรง ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ เสียงหน้าเวทีดังๆเลยจ้า เออ ลูกทุ่งสักหนึ่งเพลงนะครับเพลงนี้พิเศษสำหรับคนสวย คนสวยก็จะไม่ค่อยโสดใช่ไหมครับ ถามจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คุณได้แต่ใดมา เป็นสูตรผสมของแม่และพ่อหรือการประลองจากเทวดาแค่แบบเดียวที่ได้มองเต็มตาตำแหน่งนางฟ้ายกให้เธอไปครอง ผิวนวลผ่องให้สายตามองและเบิกบานมียิ้มหวานให้หูได้ยินและยิ้มย่อง ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมและความกลมกล่อมจากกลิ่นกายเนื้อทองนี่ขนาดสัมผัสด้วยการมองก็ยังแต่ต้องได้ถึงความใจไหลเกิดมาใช่มองครั้งใดก็อุ่นพอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใครรู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้โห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  อาปาติโทอาปาติโท ไป พิเศษสำหรับคนสวยนะครับ คนสวยนี่ทำอะไรก็ได้ ฉะนั้นแล้วต้องสวยนะ จะเข้าไปอยู่ดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอน รักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่นะห้องหัวใจ ของคุณ เสียง รักคุณสิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็น คุณผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ดม ปิดหูไม่ได้ยินเสียงใครถ้าปิดประตูห้องใดดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ ไป ให้หอมแก้ม โอ้โอ้ โอ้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  รักแต่คุณรักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักแต่บอยไหม จะเป็นอยู่เป็นเนาะ เอ้ยจะเป็นทำทาคือให้
รักแอนด้วยรักแอนด้วย
ขอบคุณนะครับพี่สาว เอื้อยครับ เอื้อย ผักผมพนะ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณเสียยิ่ง กว่าใคร เสีย เงียบไม่ได้นะ เราจะเป็นพลังเงียบไม่ได้ วันนี้เราต้องเป็นพลังตะโกน ปรบมือให้กับลูกสาวลูกชายผมได้ไหมครับ